เฮ้ย ตู้ยังนี่
ผมเบิ่งตู้ใช้ของผู้เฒ่าถ้าเก่าพุ่นแหล้วบ่ได้เอาลงไปเมื่อยจักเที่ย
ตู้ยาประจำบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงสิเปิดหยัง
เปิดเปิดเบิ่งได้บ่น่ะ
เปิดเบิ่งโลดบ่มีหยังดอกเมี่ยนหม้อเมี่ยนหยังไปจั่ง
เฮ้ย
โอ้
ซั้นล่ะ
เฮ้ยมันแม่นหมอสมัยก่อนเลยป่ะนี่ฮึ
บ่
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหักของเราเดี๋ยวนี้
อืม
บ่บ่เป็นหยัง
เฮ้ย นี่เป็นอิหยังนี่
จับจับเบิ่งหน่อยเดียวเด้อ
อืม
แนวหยังนี่พวก
อันนี้ก็ตะกร้าถ้าเก่ามันแนวใส่ข้าวแน่
โอ
นี่แหล้วตอกแน่
้
มึงอยู่จั่งซี้น่ะน้องเทิงนี่
อืมก็อยู่เออก็อยู่จั่งซี้ล่ะนอนข้างเทิงนี่แหล้ว
เฮ้ยแม่นไปหาจับเบ็ดบักฮานี่
อืม
อืมคือหาเลย
โอ้จ้ะ
อิหยังนี่
ของผู้เฒ่าเก่าอืม
แนวใส่หมากบ่เทาะเฮ้ยเฮ้ยอิหยังนั่นน่ะ
จับได้บ่เนี่ยยังไง
เบิ่งได้อยู่ยกเบิ่งได้
เฮ้ยมีดหยังวะ
ฮะ
อืมยกเบิ่งได้อยู่
โอ้มึงจับเลยติ
โอ้ย่านเด็กกู
มีดหยังน่ะ
มีเหลาตอก
อันนี้มีตอกซื่อๆดอก
มีมีดโบราณนี่บ่เรื่องเลย
บ่มีเหลาตอก
อุ้ยโอ้มันเล่นสีดีแม่น
อืมเขาสมัยเก่าคักว่ะ
อืม
เฮ้ยแม่แม่งดูว่าใต้บ้านมีฮอดรูลงไปแม่งเอ้ยคันกูนอนแนมดอดไปโอ้
โอ้โหเก่าคักใส่พ่อมีหม้องใดเบิ่งอีก
อันนี้คือหยัง
แนวสาวหลอก
อืมอุ้ย เด็กสมัยใหม่ เด็กไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
บ่น่าเบิ่งอันนี้เบิ่ง
อันนี้ก็ตู้ใช้ของใช้ผ้า
นี่ตีนไว้ ตู้สมัย
เบิ่ง
ของเขา
เก่า
ใหม่คือจังใหม่สมัยก่อนเลยวะเฮ้ย
อันนี้เพิ่นไม่ได้ใช้เรือเทียมด้วยนี่
อันนี้อิหยังเนี่ยอันนี้อะโอ้โห
ใช้ใช้จริง
โอ้ไปจับสายสิญจน์ได้เลยนะโอ้มึนดีเลยวะโอ้
เสีย จักแล้วก็ถามเบิ่งเบิ่งเนาะ
เอ้ยยัง แนวจับหนูมาเลย
เอองั้นเลยหนู
แล้วนี่ตู้ยังนี่พวก
โอ้ยตู้ใช้ของใช้เสื้อผ้าตะเก้าเหรอเฮ้ย
โอ้ย ตู้โบราณเลย
อืม อืมตู้โบราณ
ของสมัยรุ่นใดนี่
โอ้ยจะโดนแล้ว อืม
โอ้แล้วนี่ มีหอดแผ่นยังอีเหมือนแผ่นซีดีเลยวะ
อืมนี่ก็ตู้ใช้ของ
อู้ตู้ใส่แผ่นซีดีบ่
ตะกี้บ้านโทรทัศน์หน่อยทั้งนี้ อืม
อ๋อ แล้วตัวห้องนี้ผู้ใดอยู่
ของเราตะกี้ก็
บ่เคยมาบ้านโตทีละบางไว้บ่หัวอยู่จังซี่แหม
อืม
แล้วห้องนี้บ่มีผู้ใดอยู่บ่
บ่อยู่ในห้องคนเดียวแล้วบัดนี้
โอ้
อืม ผู้เฒ่าก็เสียไปแล้ว
อุ้ยมีฮอดโซ่มีฮอดอะไร
อืม
ดูไม้น่าจะเป็นแบบไม้สมัยบ้านนี่สมัยรุ่นปูรุ่น
รุ่นคุณแล้วบ่
ทวดเลยหมดแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยอิหยังเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึง
อิหยังเนี่ย
มึงจะมาเล่นมัน.